ตอนที่ สิบห้า ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ ติ้ง ชื่อตัวละคร กริด เลเวล ติดลบสาม ค่าประสบการณ์ สิบห้าทับยี่สิบ คลาส ผู้สืบทอดแห่งแพ็กมา เมื่อสร้างไอเทม มีโอกาสได้รับค่าสถานะพิเศษเพิ่มขึ้น เมื่อเสริมพลังไอเทม มีโอกาสในการสำเร็จเพิ่มมากขึ้น สามารถสวมใส่ไอเทมทุกชนิดภายในเกมได้ โดยที่ไม่สนใจเงื่อนไข แต่จะมีผลข้างเคียงขึ้นอยู่กับระดับของไอเทมที่สวมใส่นั้นๆ สมญานาม ผู้ที่จะกลายเป็นตำนาน สถานะผิดปกติจะไม่ส่งผลกับท่านเท่าที่ควร เมื่อพลังชีวิตหมดลง ท่านจะยังไม่ตายในทันที เป็นที่ยอมรับของผู้คนได้ง่ายขึ้น พลังชีวิต สามสิบสี่ทับสามสิบสี่ มานา สามทับสาม พละกำลัง หนึ่งบวกห้า ความอดทน หนึ่ง ความว่องไว หนึ่ง สติปัญญา หนึ่ง ความชำนาญ หนึ่ง ความพลากเพียร สี่ ความเยือกเย็น หนึ่ง ความทรหด หนึ่ง ความหยิ่งทรนง หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง ค่าสถานะคงเหลือ ศูนย์แต้ม น้ำหนักสัมภาระ สามพันเจ็ดสิบห้าทับสองร้อย เนื่องจากน้ำหนักสัมภาระเกินกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงส่งผลทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายของท่านหนักอึ้งจนไม่สามารถออกแรงได้อย่างเต็มที่ โอกาสที่จะตกอยู่ในสถานะอ่อนแอเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก หากว่าต้องขึ้นเขาด้วยความเร็วการเดินระดับเดียวกันกับเต่าคลานแบบนี้แล้วก็ กว่าจะไปถึงคงเหนื่อยแย่เลย ถึงแม้ว่าจะย่ำเท้าอย่างสุดแรงเกิดแล้ว แต่ว่าแค่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราก็ยังคงจัดว่าเชื่องช้าเป็นอย่างมาก ใจจริงเราอยากจะฝากสัมภาระทั้งหมดเอาไว้ในคลังเก็บของ แต่ว่าในโลกแห่งซาทิสฟายใบนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ การเช่าคลังเก็บของจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนที่มากมายพอดู ในระหว่างที่กำลังเก็บเงินเพื่อเป็นค่ารถม้า เราจะเอาเงินตรงนั้นไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้เด็ดขาดเลย เงินนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าการที่จะต้องเดินช้าแบบนี้ยังมีข้อดีอยู่บ้าง เป็นเพราะค่าสถานะความภาคเพียรจะเพิ่มขึ้นจากการที่ตัวเราสามารถอดทนต่อความเชื่องช้านี้ได้ เฮ้ย เอาวะ ไปไปทั้งแบบนี้นี่ล่ะ มีแต่ต้องเดินหน้าต่อไปอย่างเชื่องช้าเท่านั้น ระยะห่างจากโรงตีเหล็กไปยังภูเขานั้นไม่ได้ไกลมาก หากก็เป็นผู้ชายทั่วไปคงจะใช้เวลาเดินราว สามสิบ นาที แต่ว่าด้วยความเร็วที่ลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานั้น ทำให้ต้องใช้เวลาที่เดินนานถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มเพื่อที่จะไปถึงตีนเขา <sighs> เราเริ่มเหนื่อยหอบ มันน่าอัศจรรย์มากที่บรรดาเต่าและหอยทากสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยความเร็วที่เชื่องช้าทั้งแบบนั้น ก็ตัดฉากนะครับผม สามชั่วโมงผ่านไป <sighs> โอ้ย เราปีนเขาลูกนี้มาได้ถึงครึ่งทางแล้ว โชคยังดีที่การก่อสร้างบันไดทำออกมาได้ยอดเยี่ยม ทางลาดชันถูกออกแบบมาอย่างดีและเหมาะสม ทำให้เราเหนื่อยน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ยังเหลือระยะทางอีกพอประมาณที่เราจะต้องไปต่อ แต่ว่าในตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงแล้ว ต้องเดินต่อไปอีกหน่อย แสงจากปลายทางเข้าเหมืองอยู่ไม่ไกลมากนัก แต่ก็ไม่ใช่ระยะทางที่จะสามารถเดินไปถึงได้โดยง่าย แถมค่าความอดทนของเราในตอนนี้ก็เริ่มเข้าใกล้ขีดจำกัด ฮีชิ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องไปถึงเหมืองให้เร็วที่สุด เราพยายามข่มความรู้สึกอ่อนล้าเอาไว้และก้าวขาต่อไป หนึ่งก้าว สองก้าว ก้าวแล้วก้าวเล่า ทุกๆก้าวล้วนเปี่ยมไปด้วยความหนักอึ้ง เรารู้สึกอึดอัดเหมือนกำลังย่ำอยู่ในบ่อโคลนลึกโดยที่สวมใส่ชุดโค้ทหนาเอาไว้หลายชั้น แต่ว่าถึงอย่างนั้นตัวเราก็มีแต่ต้องก้าวต่อไปข้างหน้า ทันทีที่เรามาถึงปากทางเข้าเหมือง ติ้ง ค่าความภาคเพียรของท่านเพิ่มขึ้นหนึ่งแต้ม อ่า นั่นไงล่ะ ตัวเรายิ้มออกมาด้วยสีหน้าที่พึงพอใจเป็นที่สุด ความเหนื่อยล้าก่อนหน้านี้ได้หายไปเป็นปลิดทิ้ง แม้ว่าจะเป็นค่าสถานะที่ไม่สามารถนำแต้มไปเพิ่มได้ แต่การที่เราสามารถเพิ่มระดับมันได้ด้วยอุปนิสัยส่วนตัว จึงทำให้เรารู้สึกตื้นตันใจมากเป็นพิเศษ ความรู้สึกการเสพติดที่เกิดขึ้นไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เลย ดูเหมือนค่าสถานะความภาคเพียรจะเป็นสิ่งที่เราเพิ่มได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดไปตลอดชีวิต เราเดินเข้าไปภายในเหมืองพร้อมกับนั่งลงอย่างอารมณ์ดี ขนมปังและน้ำดื่มต่างก็ถูกกินเข้าไปเพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสียไปและเพื่อดับความหิวกระหาย เริ่มจากที่ไหนดีนะ นี่แล้วกัน ตรวจสอบ หลังจากที่พักผ่อนเพียงพอแล้ว เราหยิบจอบสองหัวออกมาพร้อมกับใช้ทักษะการตรวจสอบของช่างตีเหล็กในตำนาน ติ้ง จอบสองหัวของสมิธ ระดับความหายาก ทั่วไป ความทนทาน สิบเก้าทับสิบเก้า พลังโจมตี เจ็ดถึงเก้า จอบสองหัวที่ถูกใช้เพื่อเพิ่มทักษะให้กับตนเอง มันเป็นสมบัติของช่างตีเหล็กที่มีนามว่าสมิธ ต้องขอขอบคุณความทนทานอันยอดเยี่ยมของมัน สมิธจึงสามารถใช้จอบสองหัวเล่มนี้ขุดหาแร่เหล็กได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อนต่อวัน นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สมิธจึงเป็นที่รู้จักของคนงานเหมืองในหมู่บ้านไบรันทุกคน น้ำหนัก สี่สิบ ไม่พบคุณสมบัติพิเศษของไอเทม ช่างตีเหล็กในตำนานเช่นท่านสามารถรับรู้ถึงวัสดุที่ใช้สร้างจอบสองหัวของสมิธได้อย่างง่ายดายอีกทั้งท่านยังรู้ไปถึงวิธีการผลิตและเจตนารมณ์ของผู้สร้างอีกด้วย ค่าความเข้าใจในไอเทมจอบสองหัวของสมิธเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถใช้งานจอบสองหัวของสมิธได้อย่างชำนาญและเต็มประสิทธิภาพ ท่านเรียนรู้สูตรการผลิตจอบสองหัวของสมิธ เรารู้สึกมีไฟทันทีที่ได้เห็นคำอธิบายของจอบสองหัว โอ้โห แต่ลุงนั่นขุดแร่เหล็กได้หนึ่งร้อยยี่สิบก้อนในวันเดียวเลยงั้นเหรอ ภารกิจที่ได้รับมาคือการขุดแร่เหล็กจำนวนแปดสิบก้อนโดยไม่จำกัดเวลาที่ใช้ ในตอนแรกนั้นตัวเราคิดว่าคงจะต้องใช้เวลาสัก สองถึงสาม วันกับการหาแร่เหล็กให้ได้แปดสิบก้อน แต่ว่าทันทีที่ได้เห็นคำอธิบายของไอเทมเราคงจะเอ้อระเหยไม่ได้ซะแล้ว เราจะต้องหาแร่เหล็กให้ได้สองร้อยก้อนภายในวันเดียว จะต้องเอาให้ตะลุงนั่นตกตะลึงจนอ้าปากค้างกันไปเลยทีเดียว เราถือจอบเสาหัวในมือพร้อมกับกวาดสายตามองออกไปโดยรอบของผนังหินของเหมือง แล้วก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ มีจุดสีแดงจำนวนมากมายปรากฏขึ้นระยิบระยับไปทั่วทั้งผนังหิน ต้องขุดไปที่จุดเหล่านั้นสินะ ในระหว่างที่เรากำลังเดินไปหาจุดสีแดงที่ใกล้ที่สุด คนงานเหมืองที่กำลังนั่งพักกันอยู่ก็หันมามองเราด้วยสายตาที่ดูแคลน เฮ้ย แกน่ะ ไอ้มือใหม่ที่ทำถือจอบสองหัวนั่นน่ะ แกคิดจะทำอะไรเหรอ คงไม่ได้คิดจะขุดแร่หรอกใช่ไหม ผมจะขุดแร่ ฮะ เอาจริงดิ <laughs> พวกคนงานเหมืองหัวเราะกันออกมาโดยพร้อมเพรียง บางคนถึงกับขำตัวงอลงไปกองบนพื้นจนน้ำหูน้ำตาไหล มีบางคนที่ขมวดคิ้วพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าตัดใจซะเถอะ มือใหม่อย่างแกต่อให้ขุดทั้งวันก็คงจะไม่ได้สักก้อนหรอกนะ คนงานเหมืองที่เหลือต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย เฮ้ย แค่ข้อมือไม่พังก็ถือว่าดวงดีมากแล้วมั้ง <laughs> ที่พูดก็พูดแบบนี้ก็เป็นเพราะเป็นห่วงนะ กลับบ้านไปซะเถอะ ไอ้มือใหม่ เชิญหัวเราะกันให้พอเถอะ ตัวเราไม่ได้พูดอะไรตอบโต้พวกมันกลับไป แต่ว่าเราจะแสดงให้พวกมันดูด้วยการกระทำ แคลงแคลงแคลง ติ้ง ท่านได้รับแร่เหล็กหนึ่งก้อน เราได้รับแร่เหล็กก้อนแรกหลังจากที่ขุดไปตรงจุดสีแดงประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง พวกคนงานเหมืองที่นั่งอยู่ล้วนตกตะลึงทันทีที่ได้เห็น เอ๊ะ เอ๊ะ บ้านะ ทำไม ทำไมมันถึงง่ายนักเนี่ย เฮ้ย ก็แค่ฟลุกละนะ แคลงแคลง ติ้ง ท่านได้รับแร่เหล็กหนึ่งก้อน ว้าว ไอ้หมอนี่มันเป็นใครอะทำไมมันถึงขุดได้ง่ายนัก ทั้งที่ภายนอกดูเหมือนมันเป็นแค่ไอ้งั่งคนหนึ่ง เจ้าบ้านั่นไม่ใช่ฝีมือของมันหรอก จอบสองหัวนั่นจะต้องมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่แน่เลย คนงานเหมืองคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเราพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า จอบนั่นขอข้ายืมใช้หน่อยได้ไหม ที่พวกมันคิดว่าจอบสองหัวเล่มนี้มีอะไรพิเศษคงจะเป็นเพราะพวกมันมองไม่เห็นถึงความยอดเยี่ยมของทักษะของเราสินะ ตัวเราอยากจะเห็นสีหน้าของพวกมันทุกคนซะเหลือเกิน ในตอนที่รู้ว่านี่เป็นเพียงแค่จอบธรรมดาเท่านั้น เราจึงตัดสินใจส่งจอบสองหัวไปให้กับมันเพื่อเป็นการทดสอบ ฮึม ขอให้ดูนะ ข้าน่ะจะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่าจอบสองหัวเล่มนี่มันไม่ธรรมดา คนเหมืองคนนั้นพูดขึ้นอย่างมั่นอกมั่นใจ เคร่งเคร่งกลักกึกกึกเคร่ง เฮ้ยมันก็แค่จอบสองหัวธรรมดานี่หว่า คนงานเหมืองคนดังกล่าวพูดขึ้นด้วยเสียงอ่อย โดยหลังจากที่มันขุด มันพยายามขุดอยู่หลายสิบครั้ง แต่ว่าผลที่ได้กลับมีเพียงแค่แร่เหล็กก้อนเดียวเท่านั้น คนงานเหมืองที่เหลือต่างก็ให้ความสนอกสนใจกันขึ้นมาทันที งั้นก็แปลว่าหมอนี่ชำนาญการขุดแร่งั้นสิ พวกเราไม่ควรด่วนตัดสินใจคนจากภายนอกนะ เอ้า ถึงเวลาเลิกงานแล้ว ลงเขากันเถอะ บรรดาคนงานเหมืองต่างก็เดินผ่านเราไปด้วยท่าทีที่เมินเฉย ไม่มีใครเลยที่จะคิดขอโทษเราในความเสียมารยาทในตอนแรก แต่ก็ช่างมันเถอะ เราตัดสินใจเริ่มงานขุดแร่เหล็กอย่างเต็มกำลัง ติ้ง ท่านได้รับแร่เหล็กหนึ่งก้อน ฮ่าง่ายชิบ ความเข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในจอบสองหัวของเราทำให้ท่ายืนสวิงจอบเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ และจุดที่ขุดลงไปล้วนแล้วแต่เป็นจุดที่มีแร่เหล็กซ่อนอยู่ทั้งสิ้น ความง่ายดายเช่นนี้ทำให้เรามั่นใจว่าคงจะหาแร่เหล็กได้มากถึง สอง หรือว่า สามร้อย ก้อนในหนึ่งวันได้ไม่ยากเย็นนัก แต่ทว่าความรู้สึกเหล่านั้นคงอยู่ได้เพียงไม่นาน ผ่านไปเพียงแค่ครู่เดียว เราก็เริ่มแสดงอาการเหนื่อยหอบออกมาให้ได้เห็น การออกแรงขุดผนังในเหมืองที่มีอากาศถ่ายเทไม่ค่อยดีเช่นนี้ นับว่ากินพลังกายมากกว่าการผ่าฟืนในที่โล่งนับสิบสิบเท่า ท่าไม่ดีฮะ ลมหายใจของเราเริ่มสั่นระริกหลังจากผ่านไปเพียงแค่ยี่สิบหกก้อนเท่านั้น ข้อมือและแขนเริ่มปวดเมื่อย พลังกายของตัวละครเลเวลติดลบสามเริ่มกรีดร้องภายในกายอย่างรุนแรง แต่ว่าเราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้ แรงปรารถนาในการ level up ของเรานั้นมีมากกว่าแรงปรารถนาในการพักผ่อนหลายเท่าตัว เราหยุดพักเพื่อยืนควบคุมลมหายใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเริ่มตั้งท่าเหวี่ยงจอบสองหัวลงไปอีกครั้ง เคร่ง เคร่ง เอ้ย โอ้ย เมื่อขุดมาถึงก้อนที่ สี่สิบเอ็ด แขนและข้อมือของเราเริ่มเกิดอาการชาจนไร้ความรู้สึก เหงื่อไคลไหลชุ่มโชกไปทั่วทั้งร่าง แข้งขาอ่อนแรงจนแทบจะยืนทรงตัวเอาไว้ไม่อยู่ พอจะแหงนหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าเพื่อทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น ภาพที่เห็นก็กลับมีแค่เพียงเพดานหินนั้นว่างเปล่าของเหมืองแห่งนี้เท่านั้น ใจหนึ่งก็อยากพักผ่อน แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะหาเงินและเพิ่มเลเวลให้ได้ไวที่สุด ท่อนแขนของเราเริ่มสั่นระริกรุนแรงขึ้นในทุกๆครั้งที่เหวี่ยงจอบลงไป คลัก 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 เฮ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เมื่อมาถึงก้อนที่ห้าสิบเก้าสายตาของเราเริ่มพล่ามัวจากความเมื่อยล้า มัดกล้ามเนื้อกรีดร้องรุนแรงขึ้นทุกขณะ ฝ่ามือที่สั่นเทาไม่สามารถกำด้ามจอบได้อย่างทะมัดทะแมงอีกต่อไป เราตัดสินใจหยิบขนมปังและน้ำดื่มขึ้นมากินเพื่อขจัดค่าสถานะหิวโหย หลังจากนั้นจึงเริ่มลงมือขุดต่อไปด้วยพลังใจที่เหลือ ก็ขุดต่อไปอีกนะครับผมตัดฉากนะครับผม ร่างกายได้มาถึงขีดจำกัดอีกครั้ง คราวนี้เราแทบอยากจะเขวี้ยงจอบในมือทิ้งไปให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่ว่าในความเป็นจริงเรานั้นกลับยิ่งกำมันแน่นยิ่งขึ้นกว่าเก่า เราจะมายอมแพ้แค่นี้ไม่ได้ อย่าลืมสิ อาชีพหลักของเราคือกรรมกรนะเว้ย แคลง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  เราต้องเป็นหนี้ก้อนโตเพราะเกมเกมนี้ แถมในชีวิตจริง เราก็ยังเป็นไอ้ขี้แพ้อีก เราเคยได้ยินจากเพื่อนคนหนึ่งที่มันพูดลับหลังเรา แล้วพวกเพื่อนของเราที่โรงเรียนก็มักจะดูแคลนเราอยู่เสมอ แต่ว่าที่น่าเจ็บใจกว่านั้นก็คือ หลังจากนั้นเราก็ได้ยินมาจากเพื่อนอีกคนหนึ่งว่าไอ้เพื่อนคนแรกที่คาบข่าวมาบอก ตัวมันเองก็นินทาเราลับหลังไม่ได้ต่างกัน พวกเพื่อนที่มหาวิทยาลัยและพวกที่ฝึกทหารมาด้วยกันน่ะเหรอ เราไม่ได้ติดต่อกับพวกนั้นมานานมากแล้ว จริงสิ เมื่อสี่เดือนก่อนเราได้รับการติดต่อมาจากเพื่อนที่เคยฝึกทหารด้วยกันคนหนึ่ง แต่มันก็หวังจะชวนให้ไปทำธุรกิจลูกโซ่โดยให้เราไปเป็นลูกข่ายมัน แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันมองเราด้วยสายตาแบบไหน เราไม่คิดจะเสียเวลาไปคุยกับพวกนั้นเพื่อให้มันเปลี่ยนความคิดหรอกนะ แล้วยิ่งถ้าเราเล่าเรื่องติดเกมนี้ให้ฟังแล้วก็มีหวังพวกมันยิ่งมีแต่มองเราด้วยสายตาที่น่าสมเพชมากกว่าเดิมแน่ เรารู้สึกอับอายกับสภาพที่น่าสมเพชของตัวเองจนไม่กล้าจะไปเข้าร่วมงานรุ่นครั้งที่สอง ทว่างานรวมรุ่นนั้นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราได้พบกับรักแรกอย่างอายอง ดังนั้นเราจึงตัดสินใจจะไปนัดงานรุ่นครั้งถัดไปโดยอาศัยช่วงพักจากการฝึกทหาร แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในงานนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าจดจำสักเท่าใดนัก ใช่แล้ว สถานที่เดียวที่เราสงบใจได้มีเพียงแค่ภายในเกมซาทิสฟายเท่านั้น แต่นั่นมันเมื่อก่อน โลกของซาทิสฟายในตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับภายนอกเลยสักนิด แม้แต่ เอ็น พี ซี ก็ยังเมินใส่เรา แต่ว่าที่นี่นะไม่เหมือนกับโลกความเป็นจริง เรายังพอมีโอกาสอยู่บ้าง เราจะต้องเติบโตให้ได้โดยเร็วที่สุด เพิ่มเลเวลให้ได้มากที่สุด หาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ไปปลดหนี้ หลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นผู้เล่นติดอันดับ จนรายการทีวีจะต้องมาขอสัมภาษณ์แบบเดียวกันกับแคทในตอนนั้น เราเป็นถึงผู้สืบทอดแห่งแพกมา แค่เพียงคลาสระดับ epic ก็สามารถทำให้ผู้เล่นกว่า สองล้านคนตกตะลึงได้แล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ว่ามันจะไปเทียบอะไรกับคลาสเกรด legendary ของเราได้ล่ะ เราจะแสดงให้โลกนี้ได้เห็นเอง แคลง ติง ท่านได้รับแร่เหล็กหนึ่งก้อน เราต้องทำให้ได้ ด้วยความที่เป็นหนี้บ่อยครั้งเราจึงต้องออกไปทำงานเป็นกรรมกรนอกบ้าน เราจะต้องยิ่งใหญ่เพื่อที่จะได้ตอกหน้าไอ้คนพวกที่คอยดูถูกเรากลับไป ว่าชีวิตใหม่ของพวกมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไรนักหรอก จอบสองหัวในมือขยับอีกครั้ง ค่าสถานะความภาคเพียรของเราก็ยังคงเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเราขุดแร่ได้มากเท่าใด ความชำนาญก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ส่งผลทำให้จอบสองหัวในมือของเราเสียหายช้าลงตามไปด้วย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่รู้ตัว ในที่สุด แสงอาทิตย์ยามเช้าก็เริ่มสาดส่องเข้ามาถึงด้านใน คนงานเหมืองกลุ่มเดิมได้เดินเข้ามาพร้อมกับทำสีหน้าตกตะลึงทันทีที่ได้เห็นเรา ฮะ หมอนี่ขุดทั้งคืนเลยงั้นเหรอ ค่าความอดทนของเขาคงจะมีมากกว่าที่ตาเห็นสินะ ไม่สิ ที่น่าห่วงกว่านั้น สติของเขายังอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ย นี่มันสุดยอดไปเลยไม่ใช่หรือไง เฮ้ย ดูจำนวนแร่เหล็กนั่นสิ เขาทำลายสถิติของสมิธไปแล้วหรือเปล่านะ เฮ้ย บ้านะ จะนี่ทำลายสถิติอันยอดเยี่ยมของสมิธลงได้ยังไง ข้ายอมรับนะ ว่าเขาทำได้ไม่เลวอ่ะ แต่ว่า เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ ดูเหมือนทักษะการขุดของเขาจะดียิ่งขึ้นกว่าเมื่อคืนอีกนะ วันนี้ทั้งวันเราหมดสติไปหลายครั้งสลับไปกับการขุดเหมืองอย่างไม่หยุดพัก มีหลายครั้งหลายหนที่อาการรุนแรงจนเกือบจะต้องตายไป แต่ในที่สุดเราก็ผ่านมันมาได้ โดยที่มีแร่เหล็กทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก้อนในตอนเที่ยงวัน แม้ว่ามันจะยังไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้คือ สองร้อย ก้อน แต่เราก็ไม่มีทางเลือกเหลืออีก เป็นเพราะตอนนี้น้ำดื่มที่เตรียมเอาไว้ได้หมดลงแล้ว ตึก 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 เราเดินออกมาจากเหมืองในสภาพโซซัดโซเซโดยที่มีกลุ่มคนงานคอยจับตาดู เฮ้ย แกนี่ยอดไปเลยนะ ข้าแต่ขอยอมรับจากใจจริง ช่วยยกโทษให้กับเรื่องที่เสียมารยาทที่เกิดขึ้นเมื่อวานด้วยนะ อ่า แกจะต้องเป็นคนงานเหมืองที่ยอดเยี่ยมได้แน่ ไม่สิ ด้วยพลังใจที่แข็งแกร่งอย่างนี้ ไม่ว่าแกจะทำอะไร แกต้องสำเร็จไปได้ทุกอย่างแน่นอน กลุ่มคนงานเหมืองที่เมินเฉยต่อเราเมื่อวานนี้ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับในตัวเรา การได้เป็นที่ยอมรับของใครสักคนความรู้สึกเหล่านี้มันมีค่ามากเสียจนอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมามีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่เราได้เป็นที่ยอมรับของคนอื่นๆและถึงแม้ในครั้งนี้จะได้รับจาก เอ็น พี ซี ก็ตาม เราเดินลงเขาไปด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายมากขึ้น ตลอดหนึ่งคืนที่ผ่านมาค่าสถานะความภาคเพียรของเราเพิ่มขึ้นจนถึงสิบหกแต้มทำให้ค่าความอดทนของเราเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เราสามารถเดินลงเขาได้อย่างไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกแล้ว เราลากถุงแร่เหล็กที่หนักอึ้งเดินกลับไปยังโรงเหล็กของสมิธ ดูเหมือนกับว่าสายตาของผู้คนที่นี่จะมองเราในแง่ดีมากขึ้น สงสัยพวกคนงานเหมืองจะเอาเรื่องของเราไปพูดกันปากต่อปาก เออ ข้าต้องขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วยนะ คุณนักขุดเหมือง เด็กชายคนเมื่อวานที่ปฏิบัติต่อเราเขาทำตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เขาเดินเข้ามาขอโทษเราด้วยท่าทีสำนึกผิดจากใจจริง พ่อของเขาที่ยืนอยู่ด้านหลังก็กำลังจ้องมองเราด้วยรอยยิ้ม เลเวลของเรายังคงติดลบเหมือนเดิมก็จริงแต่ดูเหมือนการเป็นที่รู้จักในหมู่คนงานเหมืองนั้นจะทำให้สถานการณ์ในหมู่บ้านดีขึ้นตามไปด้วย แต่ตัวเราก็ยังคงแอบสงสัยอยู่บ้างว่าความสามารถของสมญานามผู้ที่จะกลายเป็นทำงานที่ได้อธิบายเอาไว้ว่าเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือเปล่านะ รู้สึกดีจังแฮะ โลกแห่งซาทิสฟายได้กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่อีกครั้งหลังจากที่มันกลายเป็นเหมือนกับขุมนรกไปชั่วเวลาหนึ่งตั้งแต่ที่เลเวลของเราเริ่มติดลบ เรายิ้มให้กับเด็กชายคนดังกล่าวพร้อมกับตบบ่าไปอย่างเบามือ หลังจากนั้นเราก็เดินตรงเข้าไปภายในโรงเหล็กของสมิธทันที แน่นอนว่าสมิธเองก็คงจะได้ยินข่าวลือมาเหมือนกันเขาตกตะลึงไม่น้อยที่เห็นเรานำแร่เหล็กจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก้อนมามอบให้ เป็นไงบ้าง ในสายตาของคุณผมยังเป็นมือใหม่อยู่หรือเปล่า โอ้โหโหสมิธตรวจสอบจำนวนและสภาพความสมบูรณ์พร้อมของแร่เหล็กที่เราส่งให้ ไม่นานนักเขาก็ส่ายหัวเล็กน้อยพร้อมกับพูดขึ้นมาอย่างตื่นเต้นว่า อืมไม่เลยเจ้าน่ะสุดยอดมาก ไม่ใช่มือใหม่ต่อไปแล้วล่ะ พรสวรรค์ของเจ้ายอดเยี่ยมกว่าใครทั้งหมดที่ข้าเคยพบเห็นมานะ คนแบบนี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าแน่นอน สมิธเดินเข้ามาพร้อมกับขอเราจับมือด้วย การที่คนมีพรสวรรค์เช่นนี้จะต้องการเป็นช่างตีเหล็กอืมนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่กับช่างตีเหล็กทุกคนเลยก็ว่าได้ขอบใจมากที่เลือกให้ข้าเป็นผู้สั่งสอน เรายินยอมจับมือกับสมิธแต่โดยดี สมิธยิ้มให้อย่างอบอุ่นพร้อมกับพูดต่อไปว่า เจ้าทำงานได้ดีมากแถมยังทำลายสถิติอันยอดเยี่ยมของข้าที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนถ้าอย่างนั้นข้าจะมอบของรางวัลตอบแทนให้เป็นสองเท่าจากที่ตกลงกันเอาไว้นะ หน้าต่างสำเร็จภารกิจเด้งขึ้นมาพร้อมกับของรางวัลตอบแทน ติ้ง ค่าชื่อเสียงภายในหมู่บ้านไบรันเพิ่มขึ้นสองร้อยหน่วย ท่านได้รับเงินจำนวนหนึ่งเหรียญเงิน ความสัมพันธ์กับสมิธเพิ่มขึ้นหกสิบหน่วย เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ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  เลเวลตัวละครของท่านคือหนึ่ง บทลงโทษจากเลเวลติดลบถูกยกเลิกค่าสถานะทั้งหมดของท่านจะกลับคืนเป็นปกติอีกครั้ง ค่าสถานะพื้นฐานของผู้สืบทอดแพ็กมาถูกเปิดใช้ ในที่สุด ทุกอย่าง มันกำลังจะเริ่มต้นหลังจากนี้ต่างหากล่ะ